มาแล้วอุ๊งอิ๊งทนไม่ไหวโผล่ตอบหลังชูวิทย์โพสต์แฉทักษิณยกเลิกกลับไทย จากกรณีก่อนหน้านี้ที่ทางด้าน อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาว นายทักษิณชินวัตรได้ออกมาโพสต์ข่าวดี ทักษิณเตรียมกลับไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้หลังจากที่ได้ออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่ปี 2551 เป็นเวลาร่วม 17 ปี ในเวลาต่อมาทางด้าน ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้กล่าวถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณยกเลิกกลับไทย โดยระบุข้อความว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน สัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อีกทั้งยังคอมเมนต์เป็นเนื้อเพลงไว้ใจของอำพลลำพูน พร้อมติดแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ล่าสุดทางด้าน อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ทนไม่ไหวหลังเห็นข่าว ชูวิทย์ โพสต์ ทักษิณชินวัตร ยกเลิกกลับไทยโดยทางด้าน อุ๊งอิ๊งแพทองธาร ได้เข้าไปคอมเมนต์กลางเพจข่าว สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว เอาไว้ว่า เพ้อเจ้อ